วิธีนั่งสมาธิไปดูสวรรค์ เรายังถือว่าพระสงฆ์สาวกมีความจำเป็นจะต้องเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยถือเอาพระพุทธรูป พระปฏิมากร พระประธานในสถานที่ที่เราถือว่าเป็นสถานที่ประชุมแสดงความเคารพ พร้อมกันนมัสการพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า ที่เราสวดมนต์ว่า อิติปิโสภควาเป็นต้น นั่นเป็นคำสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า บทสวากขาโต เป็นบทสรรเสริญคุณของพระธรรม บทสุปฏิปันโน เป็นบทสรรเสริญคุณของพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า นี่คือวัตถุประสงค์ของการทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น ผลประโยชน์ที่จะพึงได้ส่วนตัวของผู้ปฏิบัติตามระเบียบการนี้ เป็นการอบรมจิตใจให้มีความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า เป็นการภาวนาไปในตัวเพื่ออบรมจิตให้เป็นสมาธิ มีตัวอย่างหลายๆท่าน เมื่อตั้งใจทำวัดสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิต ให้จดจ่ออยู่กับคำพูด คำสรรเสริญ แต่ละคำละคำ สามารถทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ บางครั้งจิตสงบลงเป็นสมาธิแล้ว ไม่ยอมสวดมนต์ต่อ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เราสวดมนต์ ก็คือการฝึกสมาธิ เพราะสิ่งใดที่เราทำด้วยความมีสติสัมปชัญญะ ไม่ว่าการทำด้วยกาย การพูดด้วยวาจา และการคิดด้วยใจ เป็นการฝึกอบรมสมาธิทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ถ้าเราตั้งใจทำจริง จิตสามารถสงบลงเป็นสมาธิได้ในขณะนั้น เพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราเป็นนักปฏิบัติธรรม เราต้องปฏิบัติทุกการทุกเวลา ไม่เลือกการ ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกสถานที่ ตราบใดที่เรามีความรู้สึกสำนึกอยู่ เราฝึกสติของเราให้รู้อยู่ในเรื่องชีวิตประจำวันในปัจจุบัน ได้ชื่อว่าเป็นการฝึกสมาธิทั้งนั้น ไม่เฉพาะแต่เราจะมานั่งหลับตาบริกรรมภาวนา พุทโธ สัมมาอรหัง ยุบหนอพองหนอเพียงอย่างเดียว ดังนั้นการฝึกอบรมตั้งแต่การทำวัดสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การเดินจงกรม การยืนกำหนดจิต บริกรรมภาวนา หรือพิจารณาอะไรก็ตาม หรือการนอนบริกรรมภาวนา พิจารณาตามรู้อารมณ์จิตของตัวเอง ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ ได้ชื่อว่าเป็นการฝึกสมาธิทั้งนั้น เพื่อเป็นการประดับความรู้ของบรรดาท่านทั้งหลาย เนื่องจากว่า สายแห่งการทำสมาธิมันมีทางแยกไปได้หลายแบบหลายอย่าง ณ โอกาสนี้จะได้นำสมาธิแบบชนิดที่เรียกว่า มโนมยิทธิมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง และจะขอตั้งหัวข้อไว้ว่า เขาไปดูนรกดูสวรรค์กันได้อย่างไร วิธีไปดูนรกดูสวรรค์มีวิธีการที่จะพึงปฏิบัติสองอย่าง อย่างหนึ่ง อาศัยหลักการทำสมาธิภาวนาโดยทั่วๆไป อย่างที่สอง มีวิชาไปดูนรกสวรรค์โดยเฉพาะ หรือเป็นวิชามโนมยิทธิโดยเฉพาะ อย่างที่หนึ่ง การทำสมาธิภาวนาโดยทั่วไป หมายถึง การภาวนาแบบพุทโธ ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง กำหนดอานาปานุสติ ลมหายใจเป็นอารมณ์ เมื่อทำสมาธิตามแบบอย่างดังที่กล่าวมา ท่านผู้สามารถทำจิตให้สงบเป็นสมาธิในขั้นอุปจารสมาธิ คือทำจิตให้สงบนิ่ง สว่างลงได้ มีปีติ มีความสุข จิตดูดดื่มในปีติ พลังปีติมีกำลังแรง เมื่อสามารถทำสมาธิให้จิตสว่างลงไปได้ ฝึกสมาธิขั้นนี้ให้ชำนิชำนาญจนคล่องตัว ภายหลังเมื่อเราต้องการอยากจะรู้เห็นอะไร เราน้อมจิตน้อมใจไปถึงสิ่งนั้น เช่น ต้องการอยากจะเห็นนรก น้อมจิตไปสู่นรก อยากจะเห็นสวรรค์ น้อมจิตไปสู่สวรรค์ เมื่อจิตคล้อยตามการน้อมนึกนั้น ภาพนิมิตของนรกและสวรรค์จะปรากฏขึ้นในจิตของท่านผู้นั้น มีลักษณะคล้ายๆกับว่ามองเห็นด้วยตา แล้วก็จะไปชมนรกชมสวรรค์ได้ตามที่ต้องการ นอกจากจะไปชมนรกชมสวรรค์ได้ตามที่ต้องการ ผู้ฝึกสมาธิขั้นนี้ได้ช่ำชองชำนิชำนาญแล้ว สามารถที่จะฝึกจิตของตนเองให้มีวิชาพิเศษ เช่น นั่งดูทางใน เขาเรียกว่า นั่งดูทางใน คือดูว่าญาติพี่น้อง พ่อ แม่ เพื่อนฝูงที่ตายไปแล้ว จะไปเป็นอยู่สุขทุกข์ประการใด จิตสามารถที่จะแสดงมโนภาพให้มองเห็นได้ ในบางครั้งบางขณะอาจจะไปเห็นผู้ที่เป็น พ่อ แม่ ปู่ ย่า ตายาย เราอาจจะเชิญมาคุยกันได้ คือผู้นั่งสมาธิสามารถที่จะเชิญวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้ว มาคุยกับผู้ที่นั่งคอยฟัง หรือคอยดูอยู่ก็ได้ แล้วเราสามารถที่จะถามสุขทุกข์กันได้ และอีกอย่างหนึ่ง เราอาจจะน้อมจิตอันเป็นสมาธิในขั้นนี้ ไปหัดเป็นหมอดูแบบโหราศาสตร์ก็ได้ นอกจากนั้นสามารถที่จะใช้พลังของจิตนี้ ตรวจโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของตนเอง และร่างกายของคนอื่น ซึ่งเป็นคนเจ็บไข้ วิธีการก็คือว่า เมื่อเราทำสมาธิจิตสงบสว่างลงไปได้แล้ว เราเพ่งกระแสจิตของเราเข้าไปในร่างกายของคนไข้ หรือคนที่ให้เราตรวจ จิตอาศัยความสว่าง มองทะลุเข้าไปภายในกายของคนไข้ สามารถที่จะมองเห็นว่าเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร อยู่ที่ตรงไหน อยู่ในอวัยวะส่วนไหน ปอด หัวใจ ตับ ลำไส้ หรือในกระดูกเนื้อหนังที่ไหนก็สามารถที่จะมองเห็นได้หมด อย่างที่บางคนเขาทำกันอยู่ เมื่อเราสามารถตรวจโรคภัยไข้เจ็บของคนไข้ได้ ก็ยังมีวิธีการที่จะรักษาคนไข้ให้หายได้ด้วยพลังจิต เมื่อเรามองเห็นโรคภัยไข้เจ็บในตัวของคนไข้ เราน้อมใจแผ่เมตตาให้กับคนไข้ ทำหลายๆครั้งเข้า บางทีคนไข้อาจจะหายได้โดยพลังจิตของผู้นั้น อันนี้เป็นวิธีการใช้พลังจิต ไปดูนรกดูสวรรค์ หรือใช้พลังจิตดูเหตุการณ์ภายใน ซึ่งเรียกว่านั่งทางใน หรือใช้พลังจิตเป็นหมอทำนายทายทัก เป็นหมอตรวจโรค เป็นหมอรักษาโรคในทางจิต เขาเรียกว่ารักษาโรคด้วยพลังจิต สามารถที่จะทำได้